งศ์ฮะ เป็นสูตินรีแพทย์ด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์แล้วก็ผ่าตัดผ่านกล้องทางนรีเวชนะครับ หลายท่านเพิ่งเจอขอบคุณมากๆเลยนะฮะนะ แล้วก็รบกวนจริงๆนะ กดติดตามกันด้วย อากาศที่บ้านที่เราอยู่เป็นยังไงบ้างฮะ <laughs> อยากทราบ ไม่แน่ใจว่ามาจากจังหวัดไหนกันบ้างนะฮะ อยากทราบหนาวแล้วหรือยังนะครับ ที่บ้านเรานะฮะ บ้านหมอหนาวแล้วนะครับนะ บ้านหมอหนาวแล้ว แต่ตอนเย็นนะ ตอนกลางวันก็ยังร้อนอยู่นะครับ โอเค หนูเป็นตกขาวสีขาวก้อนๆเวลามีเพศสัมพันธ์มีมูกๆใสอันตรายไหม คือถ้าถามว่าอันตรายไหม อันแรกมันไม่ได้อันตรายอะ ตกขาวไม่ได้เป็นมะเร็งนะครับนะ เอ่อ ส่วนใหญ่เป็นจากเชื้อราไม่ก็แบคทีเรีย ทำให้รำคาญได้นะครับ ทำให้รำคาญได้ เพราะฉะนั้นถ้ารำคาญและอาการเยอะนะ หมอว่าก็ทำการรักษานะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามีแค่ตกขาวอย่างเดียว อาการไม่มีนะ ไม่เป็นไรฮะ วันนี้ก็เพิ่งเจอคนไข้เองนะ ก็มีเพศสัมพันธ์ แล้วก็พอแฟนแบบถอนออกมาเนี่ย ก็แบบมีตกขาวติดมาด้วย หมอตรวจภายในก็เป็นตกขาวจากเชื้อราครับ แต่ว่าอาการอื่นๆไม่มี ไม่ได้คัน ไม่ได้มีกลิ่น เพราะฉะนั้นหมอก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้หายเองได้นะครับ ให้รอนะ ให้รอ โอ้ มีคนอยู่นครนะฮะ บุรีรัมย์หนาวแล้วนะฮะ อ่างทองหนาวแล้ว โอ้ย หลายๆ โอ้ ขอนแก่นนี่ หนาวนะฮะ หมอจบขอนแก่นเนาะ ช่วงนี้ทีไรหนาวสถานทุกทีนะ เมืองกาญก็หนาวนะ Apple Cider หมอแนะนำไหมครับเหรอ วันนี้เพิ่งคุยเรื่อง Apple Cider กันนะครับ เอ่อ แนะนำเรื่องอะไรอ่ะ แนะนำเรื่องแบบเพื่อใช้ลดน้ำหนักอย่างนี้เหรอ นะครับ คือหมอไม่มีข้อมูลนะครับ หมอไม่มีข้อมูล แต่ก็อยากรู้นะว่า Apple Cider จริงๆหวานมากหวานน้อยขนาดไหน คือถ้าเป็นเครื่องดื่มแล้วแบบหวานเยอะๆหมอก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าพวกนี้น้ำตาลน่ะมันทำให้อ้วนอยู่แล้ว ใช่ไหมครับ อืม ก็ ก็ไม่แนะนำนะ เชียงใหม่หนาวแล้วค่ะ ระยองเย็นๆ โห เขาใหญ่ สิบเจ็ด องศาสุดยอด ชุม สรุปว่าหนาวกันทั่วประเทศไทยแล้วนะฮะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม ปวดหน่วงท้องน้อยเป็นเป็นในหายปวดร้าวไปหลังแล้วลงขาประจำเดือนมาผิดปกติตั้งแต่เริ่มมาครั้งแรก คุณทัศนีนะหมอแนะนำนะฮะ ตรวจภายในนะฮะ ตรวจภายใน ผู้หญิงเนี่ยไม่ควรจะแบบปวดท้องน้อยจนร้าวลงขามากขนาดนั้นน่ะ คือถ้าปวดท้องน้อยเนี่ยนะฮะ ที่แบบจะไม่เจอรอยโรคนะ เขาจะปวดอยู่ตรงกลางฮะ ปวดตรงกลาง ร้าวไปหลังได้บ้าง แต่ไม่ควรจะร้าวไปขาข้างใดข้างหนึ่งอันเนี้ยไม่ควร เพราะฉะนั้นหมอแนะนำให้ไปตรวจโรคนะฮะ อาจจะมีโรคอื่นๆเกิดขึ้นได้เนาะ อืม แล้วก็ต้องบอกว่าหลายๆโรคนะฮะ ตรวจเจอตอนที่ เป็นน้อยๆอ่ะรักษาหาย แล้วก็ผลการรักษาดีนะครับ อืม ไปตรวจเถิดเนาะ รบกวนทุกท่านนะฮะ ฝากเคาะหัวใจให้หน่อยนะครับ เอาให้ถึงสัก ห้าพัน เค นะ ไม่ใช่ ห้าพัน เค ประมาณ ห้า เค นะฮะ เพิ่มการมองเห็นแล้วท่านใดยังไม่เข้ากลุ่มกันนะฮะ รบกวนนะ กดหัวใจส้มนะครับ จะได้ จอย my team นะฮะ อยู่ด้วยกันนะ อยู่ด้วยกัน คุณหมอคะ เป็นสิวที่คางไม่หายเลยเกี่ยวกับยาคุมที่ฉีดไหม ที่ทำให้ไม่เป็นประจำเดือนไหม คือสิวที่คางเนี่ยเป็นได้จากหลายสาเหตุเนาะ แน่นอนฮะ อันนึงเนี่ย เกิดจาก การที่มีฮอร์โมนเพศชายเพิ่มมากขึ้นนะครับ ตัวยาฉีดคุมกำเนิดอ่ะ ก็ทำให้เป็นได้บ้างเล็กน้อยนะครับ ถ้า เป็นเยอะๆ จนทนไม่ได้หมอแนะนำเปลี่ยนวิธีการคุมกำเนิดนะครับ เป็นยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนรวม พวกนี้เนี่ยจะทำให้ฮอร์โมนเพศชายลดลงนะครับนะ อืม มีคนบอกนะฮะ กล้องกลับด้านพยายามซ่อมแล้วฮะ ต้องขอไปจริงๆ ซ่อมไม่ได้พยายามหมุน iPad หมุนซ้ายหมุนขวาหมุนหน้าหมุนหลังแล้วฮะ เอ่อ เดี๋ยวต้องไปเช็คอีกทีว่าเป็นจากอะไร ซ่อมไม่หายสักทีเนาะ อืม เป็นเนื้องอกมดลูกนะฮะ เดี๋ยวนะ รักษาฉีดยาฮอร์โมนสามเดือนจะให้จะทำให้เนื้องอกเล็กลงไหม คุณแทนนี่อันที่หนึ่งฮะ ต้องถามคุณหมอเขาว่าฮอร์โมนที่เราฉีดเป็นชนิดไหนเนาะ เป็น จี เอ็น อาร์ เอช agonist หรือเปล่า หรือว่าเป็นยาฉีดคุมกำเนิดธรรมดานะครับ แต่บางคนเรียกฮอร์โมนเหมือนกัน อันที่สองฮะ ต้องถามทั้งหมดสามคำถามนะ สามคำถามเกี่ยวกับเนื้องอกที่ตัวมดลูก อันที่หนึ่งฮะ เอ่อ มีกี่ก้อน อันที่สองแต่ละก้อนขนาดเท่าไหร่ อันที่สามอยู่ตำแหน่งไหนบ้าง เพราะการตอบสนองของก้อนแต่ละชนิดไม่เหมือนกันฮะ ก้อนแต่ละตำแหน่งตอบสนองกับฮอร์โมนในการรักษาไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ถามคุณหมอเนาะ ซึ่ง แน่นอนฮะ มันก็จะนำไปสู่ว่า เออ เรา เราฉีดอะ ฮอร์โมนอะ แล้วมันจะยุบมากน้อยขนาดไหนนะครับนะ อืม เพิ่งผ่าตัดมดลูกเนื้องอกได้สิบวันนะครับ ยังเจ็บในท้องบ้างต้องไปพบแพทย์ไหมคะ หมอไม่แน่ใจคุณหมอเขานัดเปิดแผลเมื่อไหร่นะครับ คือถ้ามีอาการเยอะหมอว่าไปเจอคุณหมอเถอะไม่ต้องทนนะครับ ถ้าเราทนไม่ได้นะเออ ครับ เป็นสิทธิ์ของเรานะ ในการมาเจอคุณหมอนะครับนะ เอ่อ นะ คุณสิริญญานะครับ ทางของหมักดองตกขาวมีกลิ่นคาวเกิดจากอะไร เอางี้ ตกขาวเนี่ยนะฮะ เกิดจากสมดุลในช่องคลอดที่เสียไปนะครับนะ ไม่ว่า เอ่อ ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของแบคทีเรียตัวดีนะครับ เอ่อ อาหารหลายชนิดนะครับ มีการพูดถึงว่าทำให้ตกขาวผิดปกติ แต่ว่าตามงานวิจัยไม่มี ตามงานวิจัยไม่มีนะ ไม่ว่าจะเป็นของหมักดอง ปลาร้า ขนมจีน พวกนี้ไม่มีงานวิจัย แต่จากประสบการณ์ที่หมอคุยกับคนไข้เนี่ย ก็บอกว่าหลายคนก็มีอาการแบบเรานะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่ากินแล้วมีอาการ หมอแนะนำฮะ ให้หลีกเลี่ยงนะ หมอแนะนำให้หลีกเลี่ยงฮะ แต่ถ้าแบบโอ้โหไม่มีอะไรจะทานเลย หรือว่าอาหารนั้นเป็นของโปรดนะครับ เราก็ต้องยอมรับความจริงนะว่า มันจะทำให้เรามีตกขาวได้นะครับนะ ตรวจพบ เอช พี วี หรือเซลล์ผิดปกติ ควรหยุดมีพสพไหม ตามข้อมูลนี้ก็ไม่จำเป็นต้องหยุดนะฮะ สามารถมีพสพได้นะครับ แต่ว่าอาจจะเพิ่มการป้องกันหน่อย แล้วก็ต้องบอกกับ partner เราอะว่า เฮ้ย เรามี เอช พี วี ที่ผิดปกตินะ เพราะว่า เอช พี วี เนี่ยมันติดจากการมีเพศสัมพันธ์นะครับนะ ติดจากการมีเพศสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นอาจจะป้องกันระดับหนึ่ง เช่นใช้ถุงยางอนามัยก็พอช่วยได้บ้าง แต่ไม่ทั้งหมดนะครับ อืม แต่ว่าไม่ได้เป็นข้อห้ามนะ ตัดเข้าโฆษณาฮะ ท่านใดยังไม่ได้กดติดตามการฝากกดติดตามกันนะ สำหรับท่านที่เพิ่งมาครั้งแรกนะครับ แล้วก็ขอแนะนำตัวอีกครั้งนะ ผมนายแพทย์โอฬาริก มุสิกวงศ์ครับ เป็นสูตินรีแพทย์ด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์นะครับ แล้วก็ผ่าตัดผ่านกล้องทางนรีเวชนะครับ คุณคณิษฐาบอกกล้องกลับหัวใช่ฮะ ใช่ ไม่รู้เป็นจากอะไรงงเหมือนกันฮะ พยายามซ่อมแล้ว โอเค ฉีดยาคุมแปดปี ตอนนี้ปล่อยไม่รู้มาหนึ่งปีแล้วยังไม่มีโอกาส มีโอกาสเป็นหมันไหม คือเราอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆ โอกาสการตั้งครรภ์ก็ยากขึ้นเรื่อยๆนะ วิธีนะครับ วิธีเลยนะ มาพบแพทย์ฮะ มาพบแพทย์ ยิ่งเราปล่อยปีหนึ่งแล้วเนี่ย ถ้ามีเพศสัมพันธ์สม่ำเสมอนะ เข้าข่ายมีบุตรยากแหละ เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นมาพบแพทย์เถอะเนาะ โอ้หมอจะบอกถึงคำนิยามแล้วกันเกี่ยวกับภาวะมีบุตรยากนะครับ เมื่อไหร่เรียกว่าภาวะมีบุตรยาก เราเอาสองเกณฑ์ใหญ่ๆเกณฑ์แรกเกณฑ์อายุ เกณฑ์ที่สองเกณฑ์เรื่องของ ตัวโรคเกณฑ์อายุเนี่ยมีสามช่วงอายุด้วยกันนะฮะคือน้อยกว่าสามสิบห้า สามสิบหกถึงสี่สิบมากกว่าสี่สิบปี ถ้าน้อยกว่าสามสิบห้าปีเนี่ยพยายามมาแล้วหนึ่งปีนะมีเพศสัมพันธ์สม่ำเสมอสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งเนี่ยปีหนึ่งไม่ท้องผิดปกติ รักษา ถ้าสามสิบหกถึงสี่สิบเอาหกเดือนฮะถ้าหกเดือนไม่ท้องมารักษา ถ้าอายุสี่สิบคุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ฮะคุณมีบุตรยากและเรียบร้อยทันทีเพราะนั้นมารักษา กลับมาฮะ เรื่องของตัวโรคเนาะ ตัวโรคหลายๆโรคนะฮะเป็นปุ๊บมีลูกยากเลยนะครับเช่นเป็น เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่นะครับนะ เป็นโรคเนื้องอกกล้ามเนื้อมดลูกนะ มีประวัติติดเชื้อในอุ้งเชิงกรานนะครับ มีประวัติประจำเดือนผิดปกตินะ มีประวัติเคยได้รับการฉายแสงในบริเวณอุ้งเชิงกรานนะครับพวกนี้เข้าข่ายมีบุตรยากนะครับรวมถึงผู้ชายนะที่ มีประวัติติดเชื้อคางทูมนะครับหรือว่ามีประวัติผ่าตัดในอุ้งเชิงกรานพวกนี้ผิดปกติเพราะนั้น ท่านใดเข้าเกณฑ์นะฮะอันใดอันหนึ่งที่หมอพูดเมื่อกี้เนี่ยมาพบแพทย์ฮะแล้วก็รักษาเรื่องของมีบุตรยากกันนะ ปล่อยเอง โอกาสการตั้งครรภ์ก็จะแบบ ก็จะน้อยอ่ะเราก็จะไม่ท้องสักทีนะ เดี๋ยวหมอขออนุญาตปรับกล้องหน่อยนะฮะโอเค ท่านใดเพิ่งเข้ามาเจอกันนะฮะ ขอหัวใจถึงสัก หมื่นห้าพัน ฮะตอนนี้หมื่นหนึ่งแล้วนะขอถึงสัก หมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็ รบกวนฝากกดติดตามกันด้วยนะตอนนี้อยู่กันประมาณสักสามล้านกว่าคน สามร้อย สามร้อย เนี่ย กล้องกลับหัวจริงๆอ่ะไม่รู้จะทำยังไง ฮะ อันเนี้ยน่าจะกล้องเลิกกลับหัวแล้วเรียบร้อยอ่ะ แต่ว่าก็ หมอก็จะไม่เห็นฮะอ่ะเป็นอย่างนี้แทนแล้วกันนะ เป็นประจำเดือนเลือดที่ออกมาเป็นแดงแดงดำดำผิดปกติไหมนะครับนะออกมาสามารถ คือเลือด สีเลือดเนี่ยไม่ได้บ่งบอกความผิดปกติอืมเอางี้ละกันนะ สีเลือดไม่ได้บ่งบอกความผิดปกติได้ทั้งหมดนะสีที่เปลี่ยนไปอาจจะไม่เกิดอะไรผิดปกติกับเราเลยก็ได้เป็นแค่ ตัวเลือดสัมผัสกับอากาศนานก็เลยผิดปกตินะครับอืม ขอปรึกษาค่ะหมด เมนตอนสามสิบปัจจุบันสี่สิบหกกลัวพุนละบางไปตรวจหรือยัง ไม่แน่ใจนะไปตรวจหรือยังนะฮะถ้าสมมุติว่า ยังไม่เคยตรวจนะหมอแนะนำให้ตรวจนะครับ คุณสาวรสนะฮะเอ่อเคยท้องลมสองครั้งมีวิธีทำให้ไม่เกิดซ้ำไหม อันที่หนึ่งฮะเอ่อต้องไปตรวจก่อนนะไปตรวจเรื่องของ ว่าอะไรคือทำให้เกิดท้องลม ติดต่อกันสองครั้งนะฮะ วิธีการตรวจ มี สี่แบบใหญ่ๆนะสี่แบบใหญ่ๆอันที่หนึ่งฮะตรวจความผิดปกติของโครโมโซมของพ่อแม่ตรวจสองคนนะ อันที่สองฮะอัลตราซาวด์หรือว่าดูลักษณะความผิดปกติของมดลูก นะครับไม่ใช่แค่อัลตราซาวด์ธรรมดานะฮะ ต้องฉีดสีเข้าไปในโพรงมดลูกนะครับส่องกล้องเข้าไปดูในโพรงมดลูกที่เรียกว่า hysteroscope นะครับนะ เอ่อทำอัลตราซาวด์สามมิติเป็นต้น อันที่สามฮะต้องตรวจเรื่องของ เอ พี เอส นะ Antiphospholipid Syndrome นะครับนะซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะมีการซักประวัติแล้วก็ส่งแลบสามตัวนะครับ beta ทู glycoprotein นะครับ lupus anticoagulant นะครับ เดี๋ยวนะ เอาอีกตัวหนึ่งแบนบ็อก lupus anticoagulant anticoagulant นะครับ beta ทู glycoprotein อ่ะอีกตัวหนึ่งจำไม่ได้เบนบอกแล้วก็สุดท้ายฮะตรวจเรื่องของ anti ที พี โอ เกี่ยวกับเรื่องของไทรอยด์ก็จะ เพื่ออันนี้เพื่อหาสาเหตุนะว่าทำไมเราถึงมีภาวะ แท้งท้องแล้วหลุดท้องแล้วหลุดเนาะอืม ความผิดปกตินี้เรียกว่า recurrent abortion นะครับนะ recurrent pregnancy loss พูดผิด สงสัยง่วงนอนมากพูดถูกพูดผิดเยอะมากเลยนะครับนะอืม เคยตัดเนื้องอกมดลูกต้องไปตรวจหรือเปล่าครับคุณหมอหมอก็แนะนำนะนะครับนะ ไม่ควรจะปล่อยไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวกลับมาเป็นเยอะอีกครั้งหนึ่งเราก็จะรักษาลำบากนะ คุณหมอคะหลังผ่าตัดคลอดแล้วหลังเป็นประจำเดือนกระปิดกระปอย ดูวิดีโอล่าสุดของหมอเลยนะคุณอิ๋วจังนะครับเพิ่งโพสต์ไปวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของแผลเป็นที่ มดลูกนะครับที่เกิดจากการผ่าตัดคลอดนะ เราเรียกว่า Cesarean scar defect นะครับแนะนำเลยนะครับนะแนะนำเลยแล้วก็ ไปหาคุณหมอใกล้บ้านเรานะครับนะ ตรวจ เอช พี วี กับคลินิกขึ้นเป็น positive แต่พอไปตรวจซ้ำที่โรงพยาบาลได้เป็น class วัน เอช พี วี เป็น neg ควรไปตรวจซ้ำไหม แหมบอกยากจังเลย เอ่อ โอ้ตอบยากจริงๆนะครับ คือภาวะที่ผลแลบไม่ตรงกันเนี่ย ก็เป็นได้หลายปัจจัยนะ เป็นได้หลายสาเหตุ หมอว่าลองคุยกับคุณหมอที่ตรวจเราอ่ะดีที่สุดเลยครับ เช็คเรื่องแลบใครตรวจแบบไหน ใช้แลบแบบไหน เชื่อถือได้มากน้อยขนาดไหน มีโอกาสเอ่อ false positive ได้มากน้อยขนาดไหน false negative ได้มากน้อยขนาดไหนนะครับนะ แนะนำนะ แนะนำตรวจ แนะนำตรวจคือคุยกับคุณหมอเขา ทำไมเวลาประจำเดือนช่วง สองสาม วันแรกมีเลือดออกไข่ตับกว้างยาวขนาดนี้ ผิดปกติฮะ เมนไม่ควรจะออกมาเป็นก้อนๆนะ ถ้าใครเมนออกมาเป็นก้อนๆ หมอแนะนำให้ตรวจซ้ำนะครับนะ ว่าเป็นจากอะไรเนาะ โอเค ประมาณนั้น หลายคนบอกว่าภาพกับหัวนะ เดี๋ยวหาซ่อมโปรแกรมก่อนนะครับ แต่คงตอบไม่ไหวแล้ว ดูตาหมอสิง่วงนะฮะ แล้ว แล้วก็ตอบผิดตอบถูก พูดผิดพูดถูกแล้ว พักดีกว่านะครับ ขอบคุณทุกท่านนะที่อยู่ด้วยกันวันนี้ แล้วก็เหมือนเดิมถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันนะครับ โอเค แล้วไงพบกันทีวันพรุ่งนี้การแพทย์แปดนาที เพราะความรู้นี้อาจเปลี่ยนชีวิตคุณ สวัสดีครับ บ๊ายบาย